สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันนะครับสำหรับ ช่องนี้ Dejaball Channel by หงส์ซุ่ม ช่วงนี้นะครับ บอล พรีเมียร์ลีกนะหยุดพัก บอลลีกทั่วโลกก็หยุดพักเพื่อให้ คิวเตะฟีฟ่าเดย์ทีมชาตินะครับ ความ เงียบเหงา เศร้าซึม ก็มาเยือนแฟนๆบอลอย่างพวกเรานะครับโดยเฉพาะแฟนหงแดงทุกท่านเนี่ย แหม มันก็เงียบมันก็เหงา แถมข่าว ที่มันมากระทบโสตประสาทเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีซะเลยมันยิ่งทวีคูณเขาเรียกว่า ความหม่นหมองเข้าไปใหญ่นะ ข่าวอะไรล่ะครับที่มันมากระทบ พวกเราชาวหงแดงทั้งหลายนะครับให้รู้สึกไม่ค่อยดีช่วงนี้นะ เป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากข่าวการย้ายทีมของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ หยุดทีมชาตินะผู้เล่นลิเวอร์พูลหลายคนก็ไปรับใช้ทีมชาตินะครับ ไปเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปนะเนชั่นลีกหรือว่าจะคัดบอลทีมชาติ นะครับคัดเพื่อไปเตะบอลโลก ก็ว่ากันไป นะครับโซนยุโรปก็อาจจะเป็นเนชั่นลีกนะครับ ฮอลแลนด์เตะฝรั่งเศสเตะ นะครับพวก ฮังการีของโซบอสไลนะครับสกอตแลนด์โรเบอร์สัน ก็เตะนะครับหรือพวกคัดบอลโลกนะครับโซนเอเชียอย่างเอนโดก็ไปเล่นโซนแอฟริกาใต้ ก็มีซาร่าไปเล่นนะครับ อังกฤษเองก็คัดบอลโลกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ คือคนอื่นเขาไปเล่นน่ะแต่พอดีเทรนต์มันเจ็บไง นะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันว่างจัดหรือไงนะครับมันก็เลยนะครับเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมา คือแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านเนี่ยผมเชื่อนะ โดยส่วนตัวผมแล้วมันก็ ทำใจมาได้ระดับหนึ่งนะครับทำใจมาสักพักแล้วล่ะนะครับว่า ในการต่อสัญญา3ผู้เล่นหลักของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเทรนต์อาร์โนลด์เนี่ยที่เขา เรียกว่ายังไม่ถึงวัยนะที่จะเลิกเล่นนะถ้าฟานไดกับซาร่าโอเคมันเป็นวัยที่ พีคไปแล้วนะครับ30 ปีถึงแม้ฟอร์มจะยังดีอยู่เนี่ยแต่ว่าการต่อสัญญาเนี่ยมันก็อาจจะได้แค่ช่วง1 ปี 2 ปีแต่เทรนต์เนี่ยอายุเพิ่ง26 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีระยะเวลาในการเล่นในจุดสุด เป็นจุดสุดยอดเนี่ยของการเป็นนักเตะเนี่ยยังเล่นได้อีกถึง 3-4 ปี นะครับแล้วก็ความเข้าใจในเทคนิคความเข้าใจในการเป็นลิเวอร์พูล นะ มันอยู่ใน DNA ของเทรนต์เพราะว่าเขาเนี่ย เติบโตนะครับจาก academy ของลิเวอร์พูลนะครับเล่นฟุตบอลเนี่ย นะสังกัดของลิเวอร์พูลตั้งแต่ 6 ขวบ นะครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนได้เป็น ตัวหลักนะครับใน ตั้งแต่ชุดเจอร์เกนคล็อปเนี่ยแล้วก็มาถึงชุดอาร์เนอร์สล็อตนะครับผ่านความสำเร็จ นะ ไอ้หนุ่มผู้กำเนิดจาก อ้อมอกมารดาแอนฟิลด์คนนี้เนี่ยผ่านความสำเร็จมาเขาเรียกว่า เอาแทบจะเอาครบทุกถ้วยแล้วมั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจนะอย่างน้อยถ้วยบอล ลีกคัพ FA คัพ น่าจะเคยได้นะครับพรีเมียร์ลีกได้แล้วนะครับในยุคเจอร์เกนคล็อป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันความอิ่มตัว ความ แบบมันไม่มีอะไรความท้าทายนะฮะให้มันไปอยากจะเล่นอยากจะ อะไรเนี่ยหาประสบความสำเร็จกับทีมนี่นะครับแน่นอนนะครับในการความเป็นลิเวอร์พูลวัฒนธรรมของลิเวอร์พูลเนี่ยคือ ผู้เล่นที่มันเขาเรียกว่า Scouser นะก็มักจะไม่ค่อยย้ายทีมหรอกนะครับไปเล่นทีมอื่นนะครับถ้าเป็นไปได้ฟอร์มยังดีอยู่ก็เล่นจน แขวนสตั๊ดที่ลิเวอร์พูลหรือไม่ก็ย้ายอย่างเจอร์ราร์ดก็ย้ายนะครับออกไปในช่วงบั้นปลายของอาชีพที่ว่า อายุเยอะแล้วอ่ะก็ไปได้เล่นที่ลีกลองๆไปอย่างอเมริกา ซาอุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้เทรนต์เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่ามัน เกิดความแบบ รักนะ แล้วมันก็ชังไป ในเวลาเดียวกันนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลถ้าเสียเทรนต์ไปเนี่ยให้ราชันชุดขาวเนี่ยคือไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่า หมดสัญญา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียแบบฟรีๆเลยนะครับค่าตัวนะตามข่าวที่เขาจะให้เทรนต์เนี่ยค่าเหนื่อยเนี่ยผมว่ามันก็ไม่หนีไปจากที่ลิเวอร์พูลให้หรอกนะครับเพียงแต่ว่า มันมีสิ่งที่เย้ายวนใจเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มันก็คือความสำเร็จนะครับแล้วก็ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยมันเป็นทีมที่แบบ ก็คือเบอร์หนึ่งในโลกนี้แหละสำหรับสโมสรฟุตบอลหนึ่งสโมสรอ่ะ มันไม่มีใครนะครับที่มันจะ นักฟุตบอลน่ะที่เติบโตมาแล้วก็ได้เล่นฟุตบอลลีกฟุตบอลทีมชาติเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่อยากนะครับมาเตะมาเล่นให้เรอัลมาดริด ไม่เรอัลมาดริดก็บาร์เซโลนาเนี่ยครับเป็นที่หนึ่งของโลกว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีมนต์ขลังมันมีเสน่ห์เย้ายวนนะครับใครที่ได้มาเล่นเนี่ยถ้าเล่นฟอร์มดีมันก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นนักเตะระดับ world class ว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้หนุ่มบ้านนอกจากแอนฟิลด์เนี่ยนะครับเขาก็คงมีความใฝ่ฝันความใฝ่ฝันเขาตอนเด็กนะครับ มันก็เป็นความใฝ่ฝันแบบ ไอดอลมันอยู่ใกล้บ้านก็คือสตีเวนเจอราร์ดนะ อยากจะ ไขว่คว้าอยากจะ เลียนแบบอยากจะพัฒนาตัวเองให้มันเป็นเหมือนไอดอลนะตอนนั้นก็คือสตีเฟนเจอราร์ด เป็นตำนานเป็นยอดนักเตะนะครับเป็นไอคอนเป็นสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองสตีเวนเจอราร์ดเป็นไอดอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสนามนะครับหรือการเป็นทำหน้าที่ในกัปตันทีมหรือแม้แต่ ในฐานะบุคคลหนึ่งน่ะในเมืองลิเวอร์พูลที่เขา เรียกสร้างคุณประโยชน์ไว้มากมายแล้วก็ เขาเรียกวางตัวนะบุคลิกท่าทางเนี่ย มัน ให้น่าเคารพนะน่าชื่นชมน่าเชื่อถือ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนต์เนี่ยความฝันนะตอนนั้นนะเขาก็คืออยากเป็นแบบสตีเฟนเจอราร์ด นะครับได้เป็นกัปตันทีมได้เล่นให้ลิเวอร์พูลได้พา ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับประสบความสำเร็จนะได้ถ้วยแชมป์ต่างๆและเป็นไง ผมว่าเขาก็ทำได้ตามที่เขาฝัน อันนี้แล้วนะฝันอย่างแรกที่เขาฝันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนมันถึงเขาเรียกว่าเหมือนถึงจุดหมายปลายทางจุดหมายหนึ่งอ่ะในหมุดหมายของชีวิตอ่ะมันก็เลยแบบ ต้องมองหา เขาเรียกว่าความสำเร็จต่อไปนะและยิ่งเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีจิตใจในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็มองหาความสำเร็จใฝ่ไขว่คว้าหาความสำเร็จแล้วก็ไม่ย่อท้อเป็นคนที่พัฒนาตัวเองเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมองต่อว่าจากจุดที่เขายืนอยู่เนี่ย เขาจะไปทางไหนต่อเพื่อให้มัน พัฒนาไปอีกระดับพัฒนาไปอีกระดับไปถึงจุดสุดยอดที่ยังไม่เคยมองว่าจะไปถึง เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าราชันชุดขาวเนี่ยมันจะตอบโจทย์ ในการเล่นฟุตบอลเป็นนักฟุตบอลของเขา อัปเกรดตัวเขาให้มาเป็นซูเปอร์สตาร์ สำหรับเทรนต์เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะโด่งดังในฐานะพวก ให้คนมาชื่นชมให้แบบเขาเรียกอะไรนะคล้ายๆเดวิดเบคแฮมหรือโรนัลโดอะไรขนาดนั้นนะครับว่าโอ้โหคนมาห้อมล้อมเชิดชูเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ผมว่าในใจลึกๆเขาก็อยากจะเป็นยอดนักฟุตบอลเป็นยอดนักเตะนะครับแล้วก็ อยากจะไล่ล่าความสำเร็จเนี่ยให้มันมากกว่านี้ให้มันมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะว่าเขามีจิตใจที่เป็นผู้นำนะครับแล้วก็ต้องการความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ย มันก็เลย ความรู้สึกของพวกเรานะแฟนๆลิเวอร์พูลทั้งหลายนะ มันจะก้ำกึ่งๆเนาะหนึ่งในนะครับ เราก็โทษเทรนต์ฝ่ายเดียวไม่ได้ที่เขาจะถูกซื้อตัวหรือเขาจะย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้สามารถต่อสัญญาเขาได้ ทำไมต้องมาต่อในปีสุดท้าย2 ปีที่แล้วนะครับ3 ปีที่แล้วทำไมไม่เสนอมูลค่าสัญญาที่มันคู่ควรหรือว่าที่มันจะโน้มน้าวใจให้เขาอยู่ต่อ นะใช่ไหม อีก2 ปีที่แล้วเนี่ยทำไมไม่เสนอให้เขาอัปเกรดตัวเองอัป เกรดค่าตัวให้มันอยู่ในระดับเป็น top ของสโมสรมากกว่านี้เป็นการรั้งเขาไว้นะครับเป็นการฉุดดึงเขาไว้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ มันก็ว่า เทรนต์คนเดียวไม่ได้มันก็ต้องว่ากันไปว่าเราก็ยังเขาเรียกว่าตีโจทย์ตรงนั้นไม่แตกนะสำหรับสโมสรนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็อย่างที่คุยกันไปแล้วนะว่านักฟุตบอลที่เขาอยากพัฒนาตัวเองมันก็ต้องไปหาความสำเร็จนะครับทีนี้มันก็ มองได้สองมุม ว่างั้นเถอะปัจจุบันนะแฟนๆในโซเชียลเนี่ยนะก็มีทั้งโอเค ยินดี นะแล้วก็ขอบคุณที่ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกเป็นหลานนะเกิดจากอ้อมอกแม่แอนฟิลด์เนี่ยแล้วก็พัฒนาตัวเองพา แอนฟิลด์พาแฟนๆหงแดงได้ไปสัมผัสความสำเร็จในหลายๆถ้วยในหลายๆแชมป์เนี่ย นะครับเขาก็ต่อสู้ให้เต็มที่มาในทุกยุคทุกสมัยที่เขาอยู่กับเรานะแต่อีกประการหนึ่งเนี่ย บางคนก็ชื่นชมขอบคุณนะครับแล้วก็อวยพรให้โชคดีอีกคนหนึ่งก็เสียใจ นะครับเสียใจอ้อนวอนไม่อยากให้เขาไป มันก็มีแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับก็ พลิกไปเลยพลิกไปจาก การที่เรารักใครมากๆเนี่ยพอคนนั้นทำให้เราผิดหวังมันจะกลายจากชอบจากรักเนี่ยกลายไปเป็นเกลียดชังกันเลย เขาเรียกว่าไม่นับญาติไม่เผาผีกันเลยทีเดียว มีแฟนๆส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นเอาเสื้อมาเผานะเอารูปเอาคัดเอาอะไรต่างๆมาแต่งมาล้อเลียนมา ใส่ถ้อยคำอะไรเนี่ย เสียดแทงแซะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ การสาปแช่งอะไรก็มีนะครับ ผมก็ มันก็แล้วแต่นะมันเป็นนานาจิตตัง ก็ว่ากันไปแต่ถ้าโดยส่วนตัวแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็ สงสารเทนเหมือนกันนะครับที่ต้องมาเจออย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขา เรียกว่าสู้มาเต็มที่แล้วล่ะในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ทำให้สโมสรที่เขาเกิดมาเนี่ยประสบความสำเร็จเขาก็ทุ่มเททุกอย่างให้แล้วนะครับ แต่ว่า เขาเรียกอะไรมัน สงสารก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อยากจะรั้งเขาไว้แต่อีกส่วนหนึ่งก็ ในเมื่อคนมันจริงๆมันต้องชื่นชมเขาเนาะว่าเขามีหัวใจมีจิตใจในการพัฒนาที่จะก้าวหน้าก็ปล่อยเขาไปเถอะนะถ้าโดยส่วนตัวของผมนะผมบอกเขาปล่อยเขาไปเถอะอย่าไปอะไรอย่าไปอาวรณ์หรืออย่าไปเขาเรียกว่า ไป โมเมนต์สุดท้ายอ่ะที่เขาจะอยู่แล้วก็จากกันไปเนี่ยมันไม่ควรจะกลายเป็นแบบเกลียดชังมาโหใส่มาโหมา บูลลี่กันเนี่ยก่อนที่เกิดในช่วง9แมตช์ที่เหลือที่เทนจะลงมาเล่นอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องทำใจกันแล้วนะแฟนๆหงแดงนะครับส่วนหนึ่งนี่ผมมองว่าก็ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ถ้าเป็นพุทธศาสนาก็บอกว่ามัน ไม่มีจีรังไม่ยั่งยืนทุกสิ่งมันเป็นอนัตตานะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสโมสรเนี่ย ลิเวอร์พูลของเราหรือทุกๆสโมสรแหละเขาก็ เหมือนเป็นปรัชญาอยู่แล้วว่าไม่ได้ยึดติดกับนักเตะนะครับถ้าสโมสรที่จะไปประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้ามัวแต่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้มันต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัว ในการเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะครับต้องพยายามปรับตัวให้ได้ในการเปลี่ยนแปลงนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรเพราะฉะนั้นถ้าใจมันไม่มีแล้วมันไม่สามารถอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ต้องจากกันไปเพียงแต่ก่อนจากกันไปก็ เขาเรียกว่ามองหน้ามองตากันแล้วก็ กล่าวขอบอกขอบใจขอบคุณจากกันด้วยดีด้วยความรู้สึกดีๆดีกว่าไหมดีกว่าจะต้องมานั่งสาปแช่งเกลียดกันซึ่งถ้าเรายอมรับได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่เราต้องปรับตัวให้ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดกันนะครับ มองกลับไปอีกด้านกลายเป็นว่า มันเมื่อถึงยุคนะครับเปลี่ยนจากเจอร์เก้นคล็อปอันนี้จะเปลี่ยนจริงๆละเป็นยุคของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาตื่นเต้นเรามาลุ้นเรามาร่วมกันเชียร์เรามาเดินไปพร้อมสโมสรในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดีกว่าไหมนะครับว่าสโมสรจะก้าว ไปได้อีกไกลแค่ไหนนะครับก็ อยากจะฝากแฟนๆหงแดงไว้แล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับบอลก็ไม่มีเตะเหงาๆเศร้าๆก็มีข่าวมันที่มันทิ่มแทงใจอย่างนี้อีกนะจะเสียคนรักจะเสียคนคนหนึ่งในครอบครัวไปนะครับก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจแล้วก็ มาช่วยกันเชียร์มาช่วยกัน เป็นกำลังใจให้นักเตะของเราดีกว่าทุกคนเลยนะครับในช่วงแข่งขันที่เหลือในฤดูกาลนี้ให้หยิบแชมป์มาเนี่ย ให้มันมาอยู่ นะครับให้มันเป็นศักดิ์ให้มันเป็นสีให้มันเกียรติยศเนี่ย20 ครั้งเนี่ยเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเทรนต์ไปอย่างน้อยเนี่ยเขาจากไปผมเชื่อว่าเขา ไม่มีอะไรที่ต้อง ติดใจก็ได้ไม่ต้องมีอะไรที่ต้อง เคลือบแคลงสงสัยนะเวลาที่อนาคตที่เขากลับมาเขามองว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้นะเขาคว้าแชมป์มาได้พรีเมียร์ลีกมาได้ใน2สมัยในยุคของเขานะครับแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต่อสู้ร่วมฟันฝ่าจนลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จถึงแม้สุดท้ายปลายทางเขาจะไปอยู่ที่อื่นไปประสบความสำเร็จที่อื่นแต่อย่าลืมนะครับเขาก็เป็นหยด เลือด เนื้อของลิเวอร์พูลคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กำลังใจกันดีกว่าครับพี่น้องเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเศร้าอย่าไปเสียใจนะครับอวยพรกันดีกว่าถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ เราก็มาร่วมสู้กันใหม่นะในยุคที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับมาร่วมตื่นเต้นไปด้วยกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตดีกว่าไปอย่างนั้นดีกว่านะพวกเราชาวหงแดงทุกท่านสู้ๆแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า พอเหงาๆเศร้าๆบอลไม่เตะนะฮะยอดวิวก็ตกนะครับอัลกอริทึมเพี้ยนไปเลยนะครับคนเข้ามาดูน้อยมากฝากกันหน่อยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับสู้ๆทุกท่าน ไป